หมู่เหล่าภาคมืดภาคมารทั้งหลายนะเอ่อแล้วก็บริวารลูกหลานบริวารที่อยู่ภายในวัดเหล่าซาตาน นะแล้วก็ภาคทิพย์ภาคหยาบ นะที่ให้ความร่วมมือกับเหล่าซาตานภาคมืดภาคมารทั้งหลาย นะที่ เริ่มซ่องสุมกำลังนะจ้อง จะ ปั่นป่วนนะกิจการโปรดสัตว์ ขององค์มหาบารมีเราผู้โปรดทั้งหลายลูกหลานบริวารขององค์มหาบารมีทั้งหลายอีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ใดที่ ในวัดก็ตามนะหรือนอกวัดก็ตามนะหรือข้างๆวัดก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้น นะ ด้วยกำลังบารมีแห่งคุณเบื้องสูงและองค์มหาบารมีทั้งหลายในทุกภาคส่วน สิ่งใดก็ตามที่หมู่เหล่าซาตานภาคมืดภาคมารตลอดถึงลูกหลานบริวารทั้งหลายในภาคทิพย์ภาคหยาบยังคงดื้อดึงดื้อรั้นปฏิเสธปฏิฆะพยาบาทอาฆาตแค้น ซ่องสุมกำลังจ้องจะเอาคืนต่อองค์มหาบารมีทั้งหลายผู้โปรดสัตว์หรือครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย การบั่นทอนการเบียดเบียนการสิงสู่การสร้างความทุกข์ทรมานให้หมู่เหล่า มนุษย์ทั้งหลายการล่อลวงการบิดเบือนในคำสอนขององค์มหาบารมีทั้งหลายหมายจะครอบงำมนุษยชาติทั้งหมดทั้งมวล หรือสิ่งใดก็ตามที่ยังคงดำเนินไปเพื่อการก่อกรรมทำเข็ญกลั่นแกล้งรังแกก่อความเดือดร้อนรำคาญปลุกปั่นยุยงโกหกตีสองหน้าสร้างเรื่องสร้างราวนำพาความเจ็บไข้ได้ป่วยโรคระบาดยาพิษจำแลงในรูปแบบของยาฉีด แอบถ่ายวิบากหรือภูมิต่ำใส่ผู้โปรดทีเผลอ ซ้อนภาคหยาบมาพร่ำบ่นกลด่ากดดันผู้อื่น การแทรกแซงความฝันหรือนิมิตจนสร้างความหวาดกลัวความลังเลความติดขัดข้องคาความแตกแยกทำให้ผู้คนทั้งหลายผู้โปรดทั้งหลายรวมไปถึงลูกเล็กเด็กแดงต้องสับสนวกวนอยู่ยากอยู่ลำบากกีดกันสรรพสัตว์ทั้งหลายให้ออกห่างจากพระสัจธรรม จากองค์มหาบารมีการทำร้ายทำลายตัดรอนบั่นทอนรบกวนรังควานกิจในการโปรดสัตว์ ก่อให้เกิดความล่าช้าติดขัดข้องคาในบุญบารมีทั้งหลายในทรัพย์สินที่ควรจะได้รับขององค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์หรือดวงจิตอื่นทั้งหลายการมุ่งร้ายทำร้ายทำลายพระศาสนา องค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์ทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้น สิ่งใดก็ตามที่แอบอ้างองค์คุณเบื้องสูงองค์มหาบารมีแอบอ้างกิจการโปรดสัตว์ด้วยเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์จะด้วยกายวาจาใจจะด้วยอภิญญาอิทธิฤทธิเดชใดๆก็ตามที่เบี่ยงเบนที่นำให้หมู่เหล่าผู้โปรดหรือสรรพสัตว์ทั้งหลายต้องหลงเข้าใจผิดในองค์มหาบารมีหลงเข้าใจผิดในเนื้อหาพระธรรม หรือหลงไปยึดติดในลักษณะต่างๆทั้งรูปธรรมนามธรรมแห่งองค์มหาบารมี หรือหลงยึดติดในกระแสแห่งทิฏฐิที่ตนสร้างขึ้นในหมู่เหล่าสรรพสัตว์หรือหมู่เหล่าผู้โปรดจนเป็นสิ่งปิดบังพระธรรม หรือกลายเป็นสิ่งตัดรอนบั่นทอนให้ทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิไม่ได้สว่างไสวตามพระสัจธรรม และขณะจิตใดขณะจิตหนึ่งที่ได้เคยกระทำต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิเป็นไปเพื่อสนองกิเลสตัณหาอุปาทานความอยากใหญ่ของตนเองความสนุกสนานคึกคะนองหรือรู้ด้วยอำนาจบาตรใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นการสะกดการครอบงำการกักขังจองจำการยุแยงตะแคงรั่วการเสี้ยมให้ผู้อื่นเกลียดชังหรือพร่ำบ่นก่นด่าทั้งต่อหน้าและลับหลังการสร้างความเสียหายต่อทรัพย์สินของทุกภาคส่วนการสร้างเหตุให้เกิดความเจ็บไข้ได้ป่วยต่อองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ องค์ครุมหาครุทั้งหลายการใช้คุณไสยมนต์ดำคาถาคมอภิญญาทั้งหลาย ในการทำร้ายทำลายต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายต่อดวงจิตอื่นทั้งหลายการดูดพลังชีวิตการสะกดการข่มขู่คุกคามการกระทำทรมานการกลั่นแกล้ง การเข่นฆ่าประหัตประหารทั้งหลายรวมถึงที่กระทำต่อองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ ครูครูบาอาจารย์ตลอดถึงลูกหลานบริวารขององค์มหาบารมีทั้งหลาย ทุกกรณีกรรมทุกประเภทกรรมทุกลักษณะกรรมตลอดถึงขณะจิตใดก็ตามที่คิดจะกระทำต่อภาคส่วนต่างๆต่อการโปรดสัตว์ขององค์มหาบารมี ต่อการเผยแพร่พระธรรมต่อความคลี่คลายสว่างไสว ในพระธรรมของทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิและทุกๆภาคส่วนที่เกี่ยวข้องสนับสนุนส่งเสริมกิจการโปรดสัตว์ขององค์มหาบารมีและสายบารมีที่พ่วงพันทั้งหมดทั้งสิ้นสร้างความติดขัดข้องคาในกิจการโปรดสัตว์ทั้งหมดทั้งสิ้นและทุกๆขณะจิตที่ไม่บริสุทธิ์ต่อพระศาสนาต่อพระธรรม ต่อองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์และลูกหลานบริวารขององค์มหาบารมีทั้งหมดทั้งสิ้น ขอให้กรรมวิบากกรรมเหล่านั้นไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตามของหมู่เหล่าซาตานภาคมืดภาคมารและลูกหลานบริวารที่พ่วงพันทั้งหลาย บริวารที่พ่วงพันกับบริวารทั้งหลายที่คอยเป็นแขนเป็นขาไม่ว่าจะเป็นภาคทิพย์ภาคหยาบไม่ว่าจะอยู่ภายในวัดอยู่บนสวรรค์มารแห่งหมู่เหล่าตนหรือหนีไปซ่องสุมกำลังก่อความปั่นป่วนจากภายนอกวัด หรือส่งยานวิถีส่งอภิญญามาก่อความปั่นป่วนสร้างความเดือดร้อนก็ตามให้วิบากทั้งหลายทั้งที่กล่าวมาแล้วก็ดีหรือยังไม่กล่าวถึงก็ดี ทุกๆกรณีกรรมที่ทำกับทุกๆภาคส่วน ให้ย้อนกลับตีกลับสะท้อนกลับสะกดกลับไปให้ผลเป็นวิบากเวทนา ความเจ็บปวดทุกข์ทรมานต่อหมู่เหล่าซาตานภาคมืดภาคมารและลูกหลานบริวารตลอดถึงบริวารของบริวารที่คอยเป็นแขนเป็นขาทั้งหมดทั้งสิ้นให้กลายเป็นทุกข์โทษเป็นความเจ็บปวดทุกข์ทรมานเป็นการกัดกินต่อร่างกายเป็นความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นความบีบคั้นกดดันอย่างถึงที่สุดต่อกายและจิตแม้ขณะจิตที่คิดจะกระทำต่อพระศาสนาก็ขอให้กลายเป็นความวิปริตวิปลาสความคุ้มคลั่งกลายเป็นพันธนาการจองจำตีกลับสะท้อนกลับสะกดกักขังตัวเองอย่างแน่นหนาร่วมกันทั้งหมดทั้งสิ้นโดยฉับพลันทันที ไม่ว่าหมู่เหล่าซาตานภาคมืดภาคมารและลูกหลานบริวารเหล่านั้นจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับกรรมทั้งหลายจะมากจะน้อยไม่ว่าจะด้วยกายวาจาใจมีส่วนทั้งทางตรงหรือทางอ้อมทำงานกันเป็นทีมเป็นเครือข่ายมีส่วนในการส่งเสริมสนับสนุนวางแผนบงการอยู่เบื้องหลังให้คำแนะนำไม่ห้ามปรามทัดทาน สะกดพวกตนเองหรือดวงจิตอื่นให้กระทำแทนตน มีส่วนในความสะใจเห็นดีเห็นงามหัวเราะเยาะเย้ยก็ขอให้มีส่วนรับผิดในกรรมนั้นๆเสมอเหมือนกันทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ว่าภาคส่วนนั้นจะเป็นภาคทิพย์ภาคหยาบ บริวารและบริวารของบริวารที่พ่วงพันทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นลูซิเฟอร์หัวหน้าซาตานซาตานตัวใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมด เหล่าซาตานพญามาราธิราช ฝ่ายปกครองของหมู่เหล่ามารเสนาธิการมารเหล่าอำมาตย์เหล่าหมู่มารในสวรรค์ชั้นปรมิตสวัตตีเหล่ามารต่างดาวมารต่างแดนตลอดถึงลูกหลานบริวารและเหล่าบริวารในภูมิอื่นทุกๆชั้นภูมิเหล่าภูตผีปีศาจเหล่าอสูรเกจิอาจารย์หมอผีร่างทรงจอมขมังเวทพระสงฆ์แม่ชีฆราวาสและลูกศิษย์สาวกทั้งหมดทั้งสิ้น ที่พ่วงพันเป็นกระบวนการเดียวกันไม่ว่าจะอยู่แห่งหนตำบลใดก็ตาม ก็ขอให้มีส่วนในการสะกดกักขังจองจำร่วมกันทั้งหมดทั้งสิ้นนับตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป ส่วนภาคหยาบที่ให้ความร่วมมือกับเหล่าซาตานภาคมืดภาคมารทั้งหลายไม่ว่าจะอยู่ภายในวัด หรือหนีการสะกดไปอยู่นอกวัดเพื่อก่อเหตุก็ตามแต่เป็นกำลังในการส่งญาณวิถีเข้ามาในวัด เพื่อสร้างเรื่องสร้างราวให้วิบากกรรมเหล่านั้น ให้วิบากกรรมเหล่านั้นตีกลับสะท้อนกลับไปให้ผลเป็นความเจ็บปวดทุกข์ทรมานเรื้อรังรักษาไม่หาย กลายเป็นความวิปริตวิปลาสในจิตในใจ จนไม่สามารถเป็นกำลังให้เหล่าซาตาน เหล่าภาคมืดภาคมารได้อีกต่อไป และให้ที่วาสนาบารมีทั้งหลายที่เคยได้จากองค์คุณเบื้องสูงสูญสลายไปกลับคืนสู่สุญญตาทั้งหมดทั้งสิ้นนับตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป และด้วยบารมีแห่งคุณเบื้องสูงทั้งหลายขอให้การสะกดการจองจำและความทุกข์ทรมานนี้ คงอยู่ไปตลอดกาลต่อทุกๆตัวตนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องและให้บารมีทั้งหลายของเหล่าซาตานหรือภาคมืดภาคมารและลูกหลานบริวารที่พ่วงพันทั้งหมดทั้งสิ้นที่ใช้ในการเบียดเบียนสรรพสัตว์ทั้งหลายใช้ในการมุ่งร้ายทำร้ายทำลายต่อองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย สูญสลายไปทั้งหมดทั้งสิ้นตลอดถึงบารมีที่ดูดจากภาคส่วนอื่น ก็ให้กลับคืนสู่สุญญตาทั้งหมดทั้งมวล เพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรมอีกต่อไป ให้การสะกดการจองจำนี้มีผลไปจนกว่าเหล่าซาตานภาคมืดภาคมารและลูกหลานบริวารทั้งหลายจะน้อมยอมสำนึกด้วยความบริสุทธิ์ใจและน้อมกราบขอขมากรรมต่อองค์คุณเบื้องสูงองค์มหาบารมีทั้งหลายอย่างหมดจิตหมดใจ และยอมยุติความมุ่งร้ายทำร้ายทำลายต่อพระสัจธรรม และองค์มหาบารมีตลอดถึงกิจการโปรดสัตว์อย่างแท้จริง พันธนาการเหล่านี้ทุกพันธนาเหล่านี้จึงจะประราชนาการสลายไปหมดสิ้นไปโดยตนเอง ให้การอธิษฐานนี้มีผลครอบคลุมไปจนถึงหมู่เหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมาร ตลอดถึงลูกหลานบริวารทั้งหมดทั้งสิ้นที่เคยขัดขวางความสว่างไสวมาแล้วนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแต่ยังไม่สำนึกในความผิดตนหรือความหรือพวกที่พยายามจะสานต่อกิจในการกีดกันขัดขวางเหล่านี้ทั้งหมดทั้งสิ้น และให้บารมีที่เคยได้จากคุณพระรัตนตรัยของเหล่าซาตานภาคมืดภาคมาร และลูกหลานบริวารที่พ่วงพันทั้งหลายไม่ว่าจะได้มาในยุคหนึ่งสมัยใดก็ตาม ให้สูญสลายและกลับคืนสู่สุญญตาทั้งหมดทั้งสิ้นนับตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป และเมื่อไหร่ก็ตามที่บทอธิษฐานนี้ถูกเปิดขึ้นก็ขอให้มีผลเสมอเหมือนกันทุกๆครั้ง ต่อเหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารและลูกหลานบริวารทั้งหลายโดยทั่วกัน โส โสโสโส